ำคืนมาคุยกันเรื่องอะไรดีครับ นะครับนะมีอะไรบ้างครับนะทนายตั้มกับคุณอัจฉริยะจับมือกันแล้วอืมนะครับนะทนายตั้มกับอัจฉริยะจับมือกันแล้วดีไหมครับ นะครับส่วนตัวผมก็คิดว่าดีกันนะทุกคนก็เป็นเพื่อนฝูงกันหมด ผมอัจฉริยะทนายตั้มก็เป็นเพื่อนฝูงกันแต่ผมอาจจะแก่ที่สุดรองลงมาก็อัจฉริยะแล้วก็ทนายตั้ม นะครับก็ไม่ทะเลาะกันก็เป็นเรื่องที่ดีกันนะก็เป็นเรื่องที่ดีนะก็ยินดีด้วยนะครับสองคนจับมือกันนะครับ ใครใครคิดว่าดีไม่ดียังไงล่ะครับ บอสมินได้ประกันตัวออกมาแล้วหรือยังครับเท่าที่ทราบยังนะครับ นะครับการที่ศาลจะให้ประกันตัวเนี่ยเป็นเรื่องยากเนื่องจากเป็นคดีที่มีผู้เสียหายจำนวนมาก นะครับความเสียหายเยอะการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น นะครับทำเป็นขบวนการอะไรต่างๆเนี่ยการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นเรื่องยากครับ ก็ต้องคงอยู่อยู่กันหลายเดือนอาจจะเป็นปีนะครับ นะครับรวมพลังทนายนักสู้ครับ มีข่าวลวงเยอะมากในแต่ละวันใช่เสพข่าวอย่างมีสติ นะติดตามเพจใหญ่ๆนะครับ นะดูเพจที่มันใหญ่ๆนะฮะ นะครับเพจที่มีคนติดตามเยอะๆมีชื่อเสียงนะครับ <coughs> อ่านะครับนี่ใครครับ นะครับแพรรี่โพสต์เดือดบอกเป็นพระแต่พูดจาเพ้อเจ้อ ใส่ความคฤหัสถ์อย่างปราศจากความละอายแบบนี้ ได้ยังไงแถมกล่าวหาว่าตนรับงานรับเงินคนต่างศาสนา เพราะพร้อมบอกจะถวายจดหมายให้พระรูปดังกล่าวสองฉบับ ฉบับแรกจะส่งไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ฉบับที่สองเป็นหมายศาลจากศาลอาญา และทิ้งท้ายว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาปล่อยให้พระประพฤติตัวแบบนี้ได้อย่างไร อืม นะครับนะนะครับนะ อ่า อะไรเนี่ย การที่หล่อนโกนหัวใส่ผ้าเหลือง ก็ไม่ได้แปลว่าหล่อนจะปากพล่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวดิฉันจะถวายจดหมายให้หล่อนสองฉบับนะครับ ใส่จีวรทรงศีลดีๆไม่ชอบก็เตรียมออกมาใส่กางเกงเถอะอืมนะครับก็พูดถึงใครก็ไม่รู้ นะครับเอ่อก็ไม่รู้นะครับก็ไม่รู้ว่าแพรรี่แกด่าพระวัดไหนนะครับ เจนุชบางโตยโดนข้อหาสองข้อหาจริงไหมไม่ได้ตามเลย นะครับคดีเจนุชนี่ไม่ได้ตามเลย ครับขอบคุณครับที่แจ้งให้ทราบพี่เดจะเอาผิดชุดเทวดาเข้าคุกได้ไหม มันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานถ้ามีพยานหลักฐานแล้วก็สามารถเอาคุกได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน นะฮะถ้าพยานหลักฐานไปถึงก็ติดคุกนะผิดหรือถูกอยู่ที่ศาลนะครับนะครับ เอ่อเรื่องเมียบิ๊กที่เป็นข่าวเมียบิ๊กไหนนะมันเยอะเหลือเกิน แชร์ให้แล้วครับพี่เดเอาเข้ามาแล้วก็ช่วยกัน แชร์นะครับอืม นักร้องถูกกล่าวหาตบทรัพย์อาจารย์ว่ารอดไหม นะครับนักร้องผู้หญิงถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์รายงานข่าวเมื่อสักครู่นี้ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนปปป ก็คือสำนักงานสอบสวนเรื่องการทุจริตแล้วนะครับ นะครับมีนักข่าวส่งมาตะกี้ผมให้สัมภาษณ์อมรินทร์ทีวีนะครับ คราวนี้กรณีนักร้องสาวถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์ นะนะครับตบทรัพย์หรือไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมันมีเส้นบางๆนะครับไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก็คือเอาผู้เสียหายกับ กับคนที่ถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงเนี่ยมานั่งคุยกันแล้วก็เจรจากันถ้าตกลงกันได้ด้วยความสมัครใจเรียกว่าไกล่เกลี่ยข้อพิพาท นะถ้าสมัครใจทั้งสองฝ่ายนะแต่ถ้าเกิดไปเรียก นะเอ่อไปรวบรวมผู้เสียหายมาแล้วเรียก นะคนที่โกงมานะครับแล้วก็ มาบังคับเขาว่าต้องจ่ายเงินสิบล้านยี่สิบล้านถ้าไม่จ่ายจะไปออกโหนกระแสจะไปแจ้งความจะนั่นจะนี่ นะจนเขาเกิดความกลัวยอมจ่ายสิบล้าน ค่าถ่ายเอกสารหกแสนถ้าแบบนี้เป็นเรื่องของการ ข่มขืนใจ เพื่อให้ได้ทรัพย์สิน นะถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าการโชคนะฮะเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับอะไร ข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานนะครับเห็นได้ข่าวว่าทนายของ อคุณบอสนะครับก็จะไปแจ้งความที่สอบสวนกลางนะฮะได้ข่าวมานะครับว่ามีการกันโชคทรัพย์สิบล้านก็ว่ากันไปครับ นะผมไม่ใช่ศาลไม่สามารถไปตัดสินใครได้ นะก็ติดตามข่าวสารก็มาเล่าให้ฟังถ้าเป็นลักษณะไกล่เกลี่ยข้อพิพาท สมัครใจเจรจาจ่ายเงินจ่ายทองกันไม่มีความผิดแต่ถ้าเป็นลักษณะของการบังคับข่มขืนใจให้เขาจ่ายเงินอันนี้เรียกว่าการโชคหรือตบทรัพย์ นะนะครับก็ นายพรก็บอกว่าเป็นการตบทรัพย์ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าเป็นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ก็ว่ากันไปฮะ นะก็เป็นบทเรียนนะจิตอาสานะครับ อาสามาปราบโกงปราบแชร์ลูกโซ่ผู้เสียหายก็คิดว่าจะทำให้ฟรีก็มาติดต่อสักพักรวบรวมผู้เสียหายเสร็จ นะไปเรียกเงินหรือว่าไปรับเงินรับทองกับทางดิไอคอน นะครับนะแล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาดิไอคอนด้วย รับยิงเพจรับนู่นรับนี่มันกลายว่าเหมือนรับสองทาง นะก็ต้องไปแก้ตัวเอาแล้วกันครับก็เป็นบทเรียนนะครับจิตอาสา นะครับเนี่ย ทำตัวเป็นต้านโกงปราบโกงปราบแชร์ลูกโซ่สุดท้ายไปเรียกรับทรัพย์สินก็ต้องไปต่อสู้คดีกันไป ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับผิดหรือถูกอยู่ที่ศาลครับก็รอศาลตัดสินกันไป นักร้องชายจะโดนไหมครับพี่เดอ่านะครับอืมนะครับ นะเออนะครับนักร้องชายใครวะ อ๋อ นักร้องชายคุณสอเสือ ก็ได้ข่าวว่าตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ถ้ารวบรวมพยานหลักฐานชัดเจนก็โดนครับ ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะครับ ถ้ารวบรวมพยานหลักฐานนะครับว่านายสอเสือ เกี่ยวข้องกับการตบทรัพย์ก็โดนข้อหากรรโชกเหมือนกัน นะ นะครับก็ก็โดนหมดนะทั้งนักร้องชายนักร้องหญิงฮะ ถ้าทำผิดโดนหมดครับ นะครับตรงไปตรงมาครับ ตอนล่อตอนแรกคิดว่าลูกกอกจะโดนก่อนเพื่อนคดีพลิกนักตบทรัพย์หญิงโดนก่อนอ่าก็ก็ว่ากันไปครับมันอยู่ที่พยานหลักฐานคือคนที่นักร้องผู้หญิงเนี่ย เพราะว่าออกทีวีบ่อย นะครับออกทีวีบ่อยแล้วก็มีการพูดจานั่นนี่อะไรเยอะแยะมากมายนะครับนะตอนแรกก็เป็นที่ปรึกษาดิไอคอนด้วยตอนหลังก็เป็นที่ปรึกษาผู้เสียหายด้วยรวบรวมผู้เสียหายด้วยไม่รู้เลยบทบาทแกเป็นที่ปรึกษาทั้งผู้เสียหายและดิไอคอนหรืออย่างไร นะครับนะก็ว่ากันไปครับ นะบางคนก็เป็นนกอบอกว่าแบบนี้นกสองหัวได้ไหมผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นได้หรือไม่ได้นะแต่ได้ข่าวก็เป็นที่ปรึกษาผู้เสียหายด้วยผู้ต้องหาด้วยเอาว่ากันไป ดิไอคอนเป็นยังไงบ้างก็ถูกดำเนินคดีถูกแจ้งข้อหาเพิ่มถูกนะ มีผู้เสียหายมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องสู้คดีกันไปอ่ะเหนื่อยเอางี้กัน ทนายแปดคนสิบคนก็ช่วยยากอ่ะคดีแบบนี้ส่วนใหญ่ก็รอดยาก นะครับแล้วคดีมันยาวอ่ะก็ติดคุกยาวสามปีห้าปีเงี้ยออกมาแม่งก็จบแล้วบริษัทก็เจ๊งแล้ว และรายงานข่าวล่าสุดจากสคบนี่ก็คือว่า นะรัฐมนตรีน้ำรัฐมนตรีจิราพรสินธุไพร กำลังรวบรวมพยานหลักฐานที่จะเพิกถอนใบอนุญาต ตลาดแบบตรงของดิไอคอนถ้าเพิกถอนใบอนุญาตปุ๊บก็ขายของไม่ได้ก็จบแล้วเจ๊ง นะ นะครับฝ่ายทนายความของ ดิไอคอน ก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหากสคบไปเพิกถอนใบอนุญาตเขา เขาบอกจะดำเนินคดีหนึ่งห้าเจ็ดนะก็ว่ากันไป ทนายความผู้ต้องหาก็ใช้สิทธิ์กันไปในฐานะทนายความผู้ต้องหาส่วนสคบในฐานะเจ้าพนักงานถ้าดูแล้วไอ้บริษัทนี้มันน่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่ ไม่ได้ทำตามที่ขออนุญาตก็เพิกถอนใบอนุญาตตลาดแบบตรงไปเพิกถอนใบอนุญาตก็ค้าขายไม่ได้ขืนทำไปก็ไปไงติดคุกครับ นะครับนะ นะครับ บอสวอเป็นไงบ้างบอสวอก็ไม่มีอะไรก็แจ้งความไปแล้วก็ที่กองปราบนะก็มีกองเชียร์ออกมาด่าผมบ้าง บอกว่าผมจะตกนรกบ้างไปเล่นงานบอสวอบ้างก็แล้วแต่นะครับไม่เป็นไรแล้วครับ ตกนรกคนเยอะ ขึ้นสวรรค์คนน้อยเหงานะผมเลือกไปนรกดีกว่าครับอ่านะครับอืมนะครับอืม นาฬิกากับทองที่อายัดมาจริง อ่าจริงหรือไม่พี่เดโอ้ไม่ไม่รู้แล้วครับ นะครับว่ากันไปเอ้าทนายแก้วสวัสดีครับคุณมนชัยนะครับด็อกเตอร์มนชัยนะครับด็อกเตอร์มนชัยนี่มีลูกความโอนมาให้เจ็ดสิบล้านนะ สองล้านยูโรวันนี้ดูโหนกระแสนะ นะทนายตั้ม นะครับบอกว่าผมร่ำรวยเพราะอะไรเพราะว่าทนายตั้มบอกว่าลูกความใจดีโอนมาให้เจ็ดสิบล้านนะ วันนี้ผมโทรไปถามเฮ้ยตั้ม เองทำอาชีพอะไรวะถ้าเองทำไมลูกความเองรวยจังวะนะโอนเงินให้เองต้องเจ็ดสิบล้านเนี่ย นะมึงหาให้ให้พี่ทักลายสองลายดิ โอ้ยผมบอกให้ตั้มเองหาให้พี่ทักลายสองลายดินะครับได้เจ็ดสิบล้านนะทนายตั้ม วันนี้ออกรายการโหนกระแสก็ถามว่าตั้มทำไมมึงรวยจังวะ นะ นะครับทำไมรวยบอกลูกความรายเดียวโอนเงินให้โดยเสน่หาเจ็ดสิบล้าน โอ้ สุดๆจริงๆนะครับ นะตั้มในโชคดีจริงๆนะบอกเสียภาษีครบถ้วน นะใส่นาฬิกาแบรนด์เนอ่าใส่ชุดแบรนด์นงแบรนด์เนมนะเออนั่ง first class เพราะอะไรเพราะรวยจริงครับ ก็ยินดีกับน้องๆด้วยนะที่รวยขนาดนี้ จุกรู นะครับ ครูปรีชาถึงไหนแล้วเห็นได้ข่าวก็รับสารภาพไปแล้วใช่ไหมเลย แชร์แล้วครับเดี๋ยวกลับไปอ่านะครับแชร์แล้วขอบคุณครับ นะครับอ่าบุญบุญวาสนาครับครับพี่เดก็ดีใจกับน้องๆเนี่ยที่ร่ำรวยนะ นะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดด้วยนะครับพี่เดก็ให้ความรู้กันนะครับนะครับสบายๆนะครับอ่าตั้มเจ็ดสิบล้านโอ้เขาตั้งฉายานะรวยเลยครับ นะ ดี เอส ไอ จ่อเชิญผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบนาฬิกาหรูบอสพรชี้หากพบว่าเป็นของปลอมก็ไม่ก็ไม่มีผลต่อการสืบสวนคดีครับ นะครับเดี๋ยวเขาจะเอาผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบนะครับ ว่านาฬิกาที่ยึดมาเป็นของปลอมหรือไม่ ก็ติดตามกันต่อไปนะ นะครับว่ากันไปก็ต่างคนต่างนำที่นะ นี่ครับอืมนะครับมีอะไรบ้างครับ นะ ทนายบอสพอลั่นบุคคลไม่ว่า แต่มองตำรวจทำเกินเรื่องกักตัวพนักงานยึดมือถือนะครับวันนี้เขาไปแจ้งความนะครับ นะตำรวจผิดหรือถูกก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงนะ
เชิญตัวไปในในฐานะพยานนะครับพี่
นะครับ นะครับเดี๋ยวลองฟังดู
ในฐานะพยานไม่ใช่เป็นผู้ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังดูนะครับว่าเขาจะว่าไงนะ นะทนายบอสเขาก็ไปแจ้งความ หาว่าไปกักตรงกักตัวอะไรนะ อืม ก็อย่างว่าครับการทำหน้าที่ก็ต่างคนต่างก็ว่ากันไปอะนะก็ธรรมดา ทนายผู้ต้องหาเขาก็ต้องรักษาผลประโยชน์นะครับอืมรักษาผลประโยชน์ผู้ต้องหา ไปกักตัวเขาไว้ นะไปดูดมือถงมือถืออะไรหรือเปล่าก็ก็ว่ากันไปครับ นะว่ากันไปว่ากันไป นะ
ตัวเขาไว้
นะครับก็เป็นสิทธิ์ของอทางทนายความ ดิไอคอนนะครับที่จะพาไปแจ้งความ นะครับก็ว่ากันไปครับอืมจุกรูนะครับมีอะไรบ้างนะครับ
ไอคอนนะครับ
นะที่น่าสนใจนะ อืม ไม่มีใครเล่าความชั่วของตัวเองให้คนอื่นฟังดังนั้นเราจึงไม่ควรฟังความข้างเดียวอ๋อนะครับนี่พุทธทาสภิกขุกล่าวไว้
เข้าความชั่วของตัวเองให้คนอื่นฟัง
นะครับอืม นะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ จุกรูจุกรูครับดื่มไวน์หรือยังยังครับ นะแดกเข้าไปตอนนี้เดี๋ยวก็พูดกันไม่รู้เรื่อง นะครับนะก็เดี๋ยวก็จัดรายการเสร็จแล้วก็ไปซดไวน์นะครับอืม มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวพี่เดดูนะข่าวสารบ้านเมืองนะ วันๆก็ยุ่งเหลือเกินกูอ่ะเต็มไปหมดครับ มีข่าวด่วนไหมอืม นะครับนะ โดนบอสพรวางงานแล้วนักตบ นักตบทรัพย์สาวเข้าพบตำรวจปปปปมคลิปเสียงรีดเงินดิไอตอนดิไอคอนสิบล้าน จากนั้นไม่กล้าสู้หน้าสื่อรีบหนีขึ้นรถกลับบ้าน จากที่ส่งเสียงหาครูกะปิวันนั้นนำมาสู่คลิปเสียงรีดเงินในวันนี้ ชิบหายแล้วครับ รายงานสามสิบแปดนาทีที่แล้วนะครับ นะเอ่อนะครับดาวแปดแฉกก็โพสต์ว่าโดนโดนบอสพรวางงานแล้วครับ นะครับนะครับไปเจรจา ไปเจรจาเกี่ยวกับอะไรครับ ไปเจรจาเกี่ยวกับเอ่ออะไรวะเกี่ยวกับค่าเสียหายโดนบอสพรวางงานตบทรัพย์ อัดเสียงไว้เรียกเงินสิบล้าน นะตอนนี้ครับ สาวที่ถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์ไม่กล้าสู้หน้าสื่อแล้วจะไปกล้าสู้หน้าอะไรมันก็อายเขาน่ะ ตอนแรกๆก็อืมปากดีปากแจ๋วตอนนี้กลายเป็น จะกลายเป็นผู้ต้องหาแล้ว นะแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องโดนออกหมายจับก็วันนี้ก็เข้าหาตำรวจแล้ว นะครับอืมนะครับ ไม่ใสอย่ามาออกโหนกระแสอ่านะครับนะครับมีคนก็บอกไม่ใสอย่าออกโหนกระแส พี่หนุ่มซักฟอกจนขาวแล้วอืม เกมละมึง นะครับเขาถามว่ารับเงินหกแสนไปทำอะไรบ้างเขาบอกหนึ่งสองสามสี่ห้าคือเอ่อ เอ่อน้องคนเนี้ยที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนักตบเนี่ย แกเป็นคนปากดีนะพูดเก่งมากเลยพูดจนคุณหนุ่มบอกว่าฟังก่อนฟังก่อนนะ นะครับนะ นะครับเอาละครับ บางคนบอกเอ๊ะตั้งแต่แรกแล้วคนนี้ดูแปลกๆนะครับบางคนก็เรียกเขาละวีรสตรีสองหัวหรือเปล่า นะสายลับสองหน้า วันก่อนยังหน้ามั่นหน้าโหนกอยู่เลยในรายการโหนกระแส กินสองฝั่งหรือเปล่า ปากดีหรือไม่ อ่ารัฐสภาไทยควรออกกฎหมายพรบตบทรัพย์หรือไม่ คนนี้เล่นหัวเสาใช่หรือไม่อย่างไร นะครับอืมนะครับ อ่า นะครับนะครับนี่ว่ากันไปนะครับ นะนะฮะโดนอัดเสียงอัดอะไรต่างๆ จบครับ นะโดนวางงานแล้วบอกแล้วครับ จิตอาสาอย่าแปลงร่างเป็นตบทรัพย์ นะครับเพราะนั้นทุกคนก็ต้องระวังนะครับพูดเก่งแถเก่ง หรือเปล่า นะครับเนี่ยฉายาเดอะสอดคนอื่นกำลังพูดชอบสอดโอ้โห เนี่ยเวลาคนเราตกอับเนี่ยคนก็แม่งด่ากันยับ เห็นบอกจะไปฟ้องอะไรทนายบอสพออย่าไปฟ้องแล้วครับเอาตัวให้รอดพอ ถ้าฟังพี่เดอยู่นะคนเนี้ยวันนั้นออกรายการด้วยกัน นะ ไม่ต้องไปฟ้องใครแล้วครับอ่านะครับอืมนะครับคดีโดนอ่า พี่เดโดนอ่าลูกหนี้ของลูกหมีฟ้อง เอาให้ชนะนะอ๋อไม่ต้องห่วงละผมไม่สนใจแล้วครับใครอยากฟ้องก็ฟ้องไป นะครับจุกรู บอสบอกไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็หมายถึงทุกคนที่มาตบทรัพย์เรียกเงินเรียกทองอัดเสียงไว้หมด นะครับพออัดเสียงไว้หมดแม่งก็ติดคุกกันหมดในหลักฐานชัด นะ อืม นะครับ เอ่อจุกรูคดีผมตำรวจทำร้ายร่างกาย นะปีกว่าแล้วคดีไม่คืบหน้าก็มีอะไรให้ช่วยเหลือก็มาบอก นะประสานงานให้โรงพักนะครับจุกรูนะ จุกรูนะครับอืมสบายสบายครับ พี่เดคิดอย่างไรกับพระปีนเสาก็แม่งบ้าแต่พระพวกนี้ไม่ควรจะบวชหรอก นะมหาเถรสมาคมนะควรจะไปไง ปลดออกไอ้แบบนี้มันพวกทำลายศาสนา พระเป็นชู้กับเมียชาวบ้านพระรับจ้างเป็นเซลล์นะอวยบริษัทอย่างเงี้ยมันไม่ควรเป็นพระหรอก นะเอ่อยิ่งระดับเจ้าคงเจ้าคุณนี่ยิ่งไม่ควรเป็นพระเลย นะอาศัยผ้าเหลืองหากินทั้งนั้นเดี๋ยวนี้นะ นะครับจุกรูนะครับ อืม ทนายเดชาพี่เดนักสู้เพื่อประชาชนขอบคุณครับนะครับกินไวน์หรือยังครับอาจารย์ยังครับเดี๋ยวพอเสร็จรายการแล้วเดี๋ยวจะไปซดซะหน่อย นะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะๆชอบพี่เดครับ อ่าเมียชอบตบทรัพย์ผมครับไม่เป็นไรหรอกเมียตบทรัพย์บ้างไม่เป็นไรหรอก นะเราก็หอมแก้มไปจบนะ อ่า นะใครเป็นเทวดาก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่มีหลักฐานนะ นะอาจารย์ลงมาเที่ยวทางใต้บ้างนะครับได้ครับอ่า นะครับจุกรู อาจารย์ดูเพจออยสีอ่าเหรอทำไมนะครับเอ่อคดีแม่ตั๊กเงียบเลยใช่ใช่ใช่ แชร์แครอทไปถึงไหนแล้วตำรวจก็ทำงานอยู่นะแม่งเยอะตำรวจทำไม่ไหวอะนะกินไวน์ก่อน ต้นหอมแต่สองมาตรฐานต้นหอมที่อัจฉริยะเขาแฉในรายการโหนกระแสนะ คือมันต้องชัด เราจะดำเนินคดีกับต้นหอมเนี่ยนะครับมันต้องชัดเนี่ย นะครับถ้ามันไม่ชัดก็ดำเนินคดีเขาไม่ได้นะฮะถ้าใครคิดว่าต้นหอมก็เป็นแชร์ลูกโซ่ก็ต้องไปแจ้งความแต่ถ้ามันไม่มีหลักถงหลักฐานก็อย่าไปแจ้งความเขาเลยเขาก็บอกว่าตอนนี้ดาราทำหาอะไรก็โดนหมดอ่ะตอนนี้อาชีพดาราเป็นอาชีพที่กระจอกที่สุดอ่ะคนแม่งมองเป็นโจรไปหมดแล้วเป็นดิไอคอนกันหมดแล้ว อ่าตามหา เจ้าคุณเจ๊อ่านะหลวงหลวงเจ๊อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ คนแม่งก็ออกมาด่าผมเนี่ยนะหาว่าไปด่าพระ เออนะบางคนก็บอกพระทำตัวให้ถูกด่าหรือเปล่า นะครับพูดถูกแล้ว คดีใหม่กลบคดีเก่า อ่า นะ นะครับมีอะไรที่น่าอ่านะครับ พิธีกรต่อเต่าจะติดคุกไหมวันนี้ผมได้คุยกับบริษัทเอเจนซี่เขาบอกว่า นะครับ รายการประเภท รับจ้างอวยเนี่ย นะครับโดยป๋าต่อเต่าเนี่ย ตำรวจเขากำลังพิจารณาอยู่เพราะอะไรมันต้องสิบเทป เทปละหกแสนกว่าตอนแรกจ้างเอเจนซี่เสียเทปละหกแสนตอนหลังไปต่อตรง นะระหว่างดีไอคอนเนี่ยกับนะเอ่อเอ่อพิธีกรต่อเต่าเนี่ย จากหกแสนเพิ่มเป็นหกแสนสาม นะครับทั้งหมดสิบเอ็ดเทปเท่าที่ผมถามวันนี้คุยกับทางเอเจนซี่นะ นะครับเดี๋ยวนี้ก็เอเจนซี่ทำงานแบบยาก นะ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะเพราะนั้นไปรับอวยสิบเอ็ดเทปสิบเทปเนี่ยมันก็น่าคิดนะ นะครับนะนะเพราะนั้นอาจจะโดนหรือไม่โดนเดี๋ยวก็รู้ว่าตำรวจเขาดูแลอยู่นะฮะ ใครทำอะไรไม่ถูกต้องแม่งก็ติดคุกไป ทนายเดย์เป็นคนจริงไหม นะไม่รู้จะตอบยังไงกูก็เป็นกูเนี่ยแหละ นะตรงไปตรงมาไม่ตบทรัพย์นะครับ ชอบลุงเดชาครับขอบคุณครับ กว่าจะได้เงินมาเลือดตาแทบตาย แล้วมาโดนหลอกลวง นะครับ เอ่อเรื่องพระเงียบไหมครับไม่เงียบครับไม่เงียบนะ พระสมควรถูกด่าทำตัวไม่เหมาะสมสมัยนี้ด่าพระด่าเจ้าเยอะแยะนะพระเร็วๆชั่วๆเยอะ นะเออนะชาวบ้านเขาด่าก็สมควรแล้ว นะอืมนะครับ เอ่อชอบทนายเดชาทำงานตรงๆนะครับสบายๆครับรายการพี่เดนะขยี้ให้แหลกเลยครับ บอสวางแผนได้ปั่นสุด ช่องสามสี่ด้วยอาจารย์เดคดีเมียโจ๊กอ๋อนะครับอืมเมียโจ๊กโดนกล่าวหาอะไรลักทรัพย์อะไรเนี่ย ก็ว่ากันไปแล้วอืมอ่านะครับ ว่ากันไปครับมีอะไรบ้างครับ อืม อืม นะครับว่ากันไปนะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะเดี๋ยวก็ดูนะดูข่าวดูสารนะอืม เออ เออ ไม่รู้นะครับเอ่อ ทั้งทองทั้งนาฬิกาได้มาไม่รู้แม่งเป็นของปลอมหรือเปล่าดิไอคอนนะ นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จ้างผู้เชี่ยวเดี๋ยวก็เรียกผู้เชี่ยวชาญมาทำการตรวจสอบ นะครับไม่มีปัญหานะครับ นะว่ากันไปนะอืม นะครับมีอะไรบ้างครับ ข่าวสารมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวดูนะอืม อืม นะครับมีอะไรบ้างครับอืม ตรวจสอบรถบอสที่ถูกยึดเจ้าที่พบสตาร์ทไม่ติดหนึ่งคัน นะครับนะครับยึดมานะสตาร์ทไม่ติด นะเบื้องต้นพบรถหนึ่งคันของบอสปันสตาร์ทไม่ติดชื่อ คือรถยนต์แม็กลาเรลสีเหลืองสตาร์ทไม่ติดไม่รู้เพราะอะไร นะ อืม นะครับนี่อะไรฮะ ลัทธิใหม่ไหมแล้วครับลัทธิสีลุงชวนสมาชิกลงทุนใช้ถ้อยคำแนวลามก เสียเงินไปเป็นล้านยังไม่ได้เงินคืนเข้าแจ้งความ ผู้นำลัทธิเป็นอดีตพระดังแต่ถูกจับสึกเนี่ยนะพระเร็วๆเยอะ บอกแล้ว รวบอินฟูสาวเพจดังมีผู้ติดตามสองล้านแปะลิงก์เว็บการพนันเอา กลายเป็นงั้นไปอ่ะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดีๆกลับไปชักชวนคนเล่นการพนัน นะครับสายไหมต้องรอด นะครับนะนะโดน นะบิ๊กเต่า บอกว่าหิวแสง บอกไม่ตอบโต้ไม่เป็นไร นะครับเพราะเป็นผู้ใหญ่ นะก็ว่ากันไปครับกรณีเอาพยานเข้าไปให้การกับ ตำรวจปรากฏกลายเป็นพยานเท็จไปอืม นะครับนี่อะไรครับ นะครับปรากฏนะครับทั้งนาฬิกาหรูของบอสพร ดี เอส ไอ ยึดมาของปลอมไม่รู้ของปลอมของจริงเดี๋ยวก็รู้ครับ นะทั้งกรอบทั้งพระทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ย เออ นะนาฬิกาหรูเขาอ้างว่าเป็นของปลอมก็ดูกันต่อไปครับ อืม นะครับไผ่ลิกเผยปมยึดนาฬิกาหรูบอสพรลั่น มองยังไงก็ปลอมวางแผนมาเป็นอย่างดีเรียกว่าโคนันยังอายเชื่อบอสพรจัดฉากเบี่ยงเบนประเด็นขอตำรวจขยายเพิ่มใครเอาของ อืมนะครับเนี่ยเป็นการวางแผนนะ นะครับเนี่ยเขาบอกเนี่ยปั่นหัวตำรวจหรือเปล่าวางแผนเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่าถ้าจะคิดจะปั่นหัวตำรวจระวังจะโดนข้อหาเพิ่ม นะถ้าสมมติปั่นหัวตำรวจนะเอาของจริงไปซุกสมมตินะ ก็อาจจะโดนเพิ่ม นะอ่านะครับ เออมีอะไรบ้างครับ อืม
อ่าจะมี
หลายราวเนี่ย แม่คดีดิดิไอคอนนี่แม่งยาวจริงเลยอ่ะไม่ต้องไปสนใจเรื่องอะไรมีเรื่องเดียวเลย อัจฉริยะเปิดเผยกลางรายการโหนกระแสมีผู้เสียหายร้องเรียนบริษัท ของสสเพื่อไทยเปิดมาปีหกสิบนะมีดาราดังแต้วต้นหอมมาตูมเป็นพรีเซนเตอร์ ขายสินค้าอ้างนำเข้าจากเกาหลีแต่กลับกลายเป็นเกาหลีลำลูกกา เหรอจริงเหรอ หลักการคล้ายกับดิไอคอนกรุ๊ปเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ หนุ่มกรรชัยต่อสายตรงต้นหอมสอบถามกันไปกันมาก็ยังไม่รู้เป็นไม่เป็นนะ นี่เราดูข่าวเฉยๆนะ เออนะ นะครับนะก็ว่ากันไปครับว่ากันไปว่ากันไปนะเดี๋ยวนี้แม่งอะไรก็โซ่โซ่เต็มไปหมด นะจุกรู สายไหมพาคนมาให้สอบสวนและกลายเป็นพยานเท็จมีความผิดหรือไม่ขึ้นอยู่กับเจตนาว่าสายไหมหนึ่งรู้ไหมว่าเป็นพยานเท็จ นะถ้ารู้ก็ผิดแต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่ผิดก็แล้วแต่นะผมก็ไม่รู้ว่าสายไหมเขานะรู้ไม่รู้นะมันต้องไปถามเขาเอง นะครับต้องไปถามเขาเองนะ แม่ตั๊กขอบคุณดิไอคอนเพราะว่านะก็ไม่มีใครไปด่าแม่ตั๊บแล้วบีฮิปว่าไงพยาอาจารย์ครับมันยังไม่มีผู้เสียหงเสียหายมาร้องเรียนเลยนะครับ เงินสามารถซื้อได้ทุกอย่างในหน่วยงานของรัฐจริงหรือไม่กูก็ไม่รู้เหมือนกันไล่เชิญตะวันเป็นยังไงก็รายงานข่าวว่าไม่ได้บุกรุก นะครับเมื่อท่านไม่ได้ทำความผิดก็ปล่อยท่านไป พี่เดชาจุกรูวันละกี่วันก็แล้วแต่ อาจารย์ต้องจิบไวน์ตอนจับรายการนะ แชร์สาธารณะให้กำลังใจแล้วครับขอบคุณครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ ดี เอส ไอ แจงแล้วหลังโซเชียลถล่มยึดนาฬิกา เก๊บอสพอมดิไอคอนลั่นถึงปลอม นะครับนะ ก็ต้องยึดว่าต้องเอามาเป็นหลักฐานนะ นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะนะครับจุกรูจุกรูนะ แผนลึกสับขาหลอกหลัง ดี เอส ไอ ยึดนาฬิกาบอสพอลกลายเป็นนาฬิกาพอแม่ก็หลอกตำรวจหลอก ดี เอส ไอ นะครับ นะครับก็เมื่อนะ หน้าแหกก็เลยยึดมากลายเป็นของปลอม <laughs> หรือเปล่ากูก็ไม่รู้อะแม่ก็ปั่นหัวตำรวจปั่นหัวเจ้าหน้าที่เนี่ย เดี๋ยวแม่ก็โดนย้อนสอนนะ สาวกำแพงเพชรร้องไผ่ลิกให้ช่วยเหลือโดนไปสิบล้านลงทุนดิไอคอนโอ้โหแม่งหลอกเขาทั่วนะ นะครับ คดีโดนหลอกกันเยอะ นะครับบิ๊กเต่าเตรียมเรียกสายไหมต้องรอดให้ข้อมูลโดยขอดูเจตนาปมพยานเท็จอ้างดิไอคอนโอนคริปโต แปดพัน ล้าน สืบเจอเอาข้อมูลชุดนี้ไปให้หลายคน แต่สรุปกุเรื่องอยากดังเออหิวแสงส่วนประเด็นนักตบทรัพย์เตือนตั้งรับดีๆนะเตือนตั้งรับดีๆบอสพอยังมีของอีกเพียบติดอุปกรณ์ไว้ทั้งตัวชิบหายแล้วมึงไอ้พวกตบทรัพย์ทั้งหลาย ทั้งนักร้องทั้งทนายทั้งข้าราชการนักการเมืองนะพวกมึงก็เตรียมติดคุกอ่ะ เพราะว่าอะไรบอสพอแม่งก็โดนรีดโดนไถอ่ะ ทำตัวเป็นนักร้องข่มขู่อะไรต่างๆเดี๋ยวมันก็ติดคุกกันหมดอ่ะนะ อืม ติดคุกติดตารางกันหมดนะครับ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ครับล่าสุดครับนะ เหยื่อดิไอคอนแตะ แปดพัน รายแล้วครับ ความเสียหาย สองจุดสอง พันล้าน สองพัน กว่าล้านอ่ะ ตายห่าแล้วครับผู้เสียหาย แปดพัน แล้วครับ นะความเสียหาย สองจุดสอง พันล้านตายห่าแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตายครับสู้คดียังไงกันวะเนี่ย เออลำบาก โอ้โหลำบากนะผมบอกเลยนะลำบากนะกฤษอนงค์พร้อมสามีโล่พบตำรวจปปปให้ข้อมูลปลอมคลิปเสียงรีดเงิน นะครับอืม ลำบากจบแล้ว นะจบแล้วน้องเอ้ย นะจิตอาสากลายเป็นอาอาจจะกลายเป็นผู้ต้องหาคดีตบทรัพย์ไป สอบเส้นทางเงินพยานเตรียมขอออกหมายจับ จบกันชีวิต นะ อืม จบครับอืม นะครับอืม นะครับอืม ว่ากันไปครับ นะครับนาฬิกาหรูจริงหรือแก๊จับแน่นักร้องสาวตบทรัพย์นี่ก็ว่าไป อืม